แชร์ประสบการณ์ของคุณนันนภัสนะคะ คน 53 ปี กับ มะเร็งเต้านมระยะที่ 3 ก็ มันทรมานเนาะร่างกายมันรวนมันแย่ต้อง และในความแย่ก็คือ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากที่ต้องลุกมาฉี่ ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงที่ต้องลุกมาฉี่ ก็เข้ารับการรักษากับคุณหมอเนาะ ตาม หลายๆสเต็ปจนมา เจออาหารเสริมดีๆก็ได้เหตุได้ปัจจัยก็ เขาก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ว่า ชอบตรงไหน